นะครับปลาคอใหญ่ครับ
ตัวนี้ต้องเอาไปใส่ถังเลยโอ้ยปลาดุก ให้วินจับจ้า
เป็นหางบ่ครับ
คุณน่ะ คูรูเลยจ้าโอ้ยนั่น โอ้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 อ้าว
พี่มาเบิ่งพี่น้องเนี่ย
คุณ โอ้ยนอนเป็นคูเลย คุณน่ะ
โอ้ยหมองน้ำไหลพี่น้องนึงปลายัง
ปลาดุกจ้าปลาดุก ปลาดุกปลาจีเดือดก็มี
โอ้ตักเอาทีเดียวเลย
โอ้ยแบบหนักเลยจ้าโอ้ย สวัสดีจ้า
สวัสดีครับผ
สวัสดีพ่อแม่พี่น้องจะมาพอกับหนุ่งหนึ่งกับไอวินเนาะจ้า
ม สวัสดีครับพ้อกันที่เก่านะครับมื้อนี้พ้อกันในวันที่15เมษายน2566ครับตรงกับวันเสาร์เนาะน้องหนึ่งเนาะ
จ้า
วันนี้พ้อกันแต่เช้าเนี่ยครับ สากแปลกแหวกแนวเนี่ยครับมื้อนี้มาให้มาหน้าเนาะ
จ้า
มื้อนี้เฮามาเฮ็ดหยังน้องหนึ่ง
มื้อนี้มาสูบน้องเนาะจ้าเนาะ
สูบโคกน้องหน้านี่แหละครับเนาะกำลังเริ่มนะครับพ่อตามา เริ่มด้วยแล้วสูบทางแต่ เมื่อคืนพุ่นเนาะพ่อตาออกมาครับ
แมนจ้า
ผมก็อยู่ในบ้านนะครับอยู่กับน้องกูเกิลกับน้องสาวนะครับ
จ้า
ไปถามเบิ่งกันนะครับ ว่าสิมีปลาบ่หรือสิมีปลาหยังแหน่นะครับ
ตัวนี้เป็นปลาบ่อธรรมชาติเลยเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นครับ
ว่าสิมีปลาหยังแหน่เนาะจ้าพี่น้องไปลุ้นกันจ้า
นะครับ เริ่มขึ้นมาแล้วครับเห็นบ่ครับ อยู่ในปลาผักบุ้งครับ นะครับ ปลาคอใหญ่ครับ เอาแหกันไว้นะครับนี่พูด นี่คือปลายน้ำฟังเลยฟังแหไปนี่ก็มีอีกได้ครับจับเลยวันน้องนึงนี่
จ้าน้องนึงสิลงเลยจ้า
เฮ้อเต้นมาแล้วน้องนึงเต้นมาแล้ว
จ้าจ้าเดี๋ยวน้องนึงไปเอาสวิงก่อน
นี่เป็นบ่อ2 ปีแล้วเนาะครับข้องนี่เพิ่นได้สูบให้เพิ่นมาเหมาเพิ่น 3,000 เพิ่นบ่กล้าเหมานะครับนี่ ก็เลยจัดเองเลยครับ ไปลุ้นเบิ่งครับว่า ราคาสิสมราคา 3,000 บ่นะครับนี่ น้องนึงลงเลย
เอา ให้เพิ่นเหมา 2,000 3,000 จักสองเจ้าสามเจ้าพุ่นเนาะไอ้วินนะ
ครับเพิ่นบ่เหมาเนาะน้องนึงเพิ่นบ่กล้าเพิ่นนะ
บ่เหมา ปลาบ่หลายเพิ่นว่า
ครับเพิ่นว่า
น้องนึงสิพาไปเบิ่งจ้าว่ามื้อนี้หลายบ่
ไปลงไปเลย จับเอาซุ่มเต้นขึ้นมานี่ละ
นี่
อันนี้น้องนึงนั่น
อุ้ยไอ้วินมีหัวเจ้าของเพิ่นนอนอากลากอยู่พุ่น
ฮะ จางงูยังดังงูตาเตีย
เทียกับว่าปันไดเด้อน้องนึง <laughs> อ้าวใส่สวิงใส่ปูเฮาจะเอาไปใส่ถังเนาะ
เมื่อวานนี้ลงกินปลาหวยวันนี้มากินปลาหน้าครับ
นี่ <laughs> เขาห้อยตีน เอาตัวนี้ก่อนเด้อบาทนี้จ้า ตัวนี้ต้องเอาไปใส่ถังเลยโอ้ยปลาดุก คุณนะ มาพี่มาพี่มาพี่
ถึงโลว่าน้องหนึ่งตัวนี้
น้องหนึ่งบาบอยู่ไอ้วินผุนปลาดุกกระแซวเลยติดน้ำแห
ไปใส่ถังก่อน
จ้า
จับไว้เนี่ยละ10 กว่าโตพุ่น พอตามันจับไว้นะครับแต่เสา
ใส่แยงน้ำใส่ถังน้ำหน่อยวินเนาะ โอ้ยรุ่นนี้เอาไปใส่ถังบ่รุ่นใหญ่นี่
ใจแห้งก็ได้ดอก
ใช่ไหม ใจเย็นลูกใจเย็น
คาดว่าสิมีเนี่ยอยู่
ใจเย็นสวิงเมสิขาด <laughs> โอ้ต้องผลกระเต็นขนาด นี่
ขึ้นไปอีกแล้วครับคุณ ไปหมองเก่าแล้วนะครับเดี๋ยวน้องหนึ่งมาเขี่ยทั้งผีอยู่ดีครับมองน้องหนึ่งมาเขี่ยครับ เป็นปลาครับ ตัวนี้ปลามาจากบ่อที่แล้วนะครับ สิได้ลงไปไหวคือเก่าอยู่ครับ บกเรียบร้อยครับ ลงมือกันจริงๆจังๆครับบานนี้ น้องหนึ่งยางอยู่ถึง คู่โคกน้องหนาวครับ ครับกุ้งปลาขาว เดี๋ยวมาฟัดเอานะครับกุ้ง สงกรานต์ยามนี้น้ำแพร่เพิ่นน้ำมองท่องเที่ยวจานละ200นะครับ นี่ครับ กุ้งกระไรอยู่ นอนเซลอยู่เพิ่นครับ เต้นเซลเพิ่นก็มี
ใจเย็นไอ้วินใจเย็นๆกำลังลง
อู้ รุ่น7-8 ขีดรุ่นกิโลครับ ครับช่วงนี้ก็ มี พ่อตาแล้วมาเก็บนำนะครับช่วง จังน้อยก็สิมาแล้วครับเพราะว่าญาติพี่น้องมาสงกรานต์นะครับเนาะ อ่ะน้องหนึ่ง ปลดปลาบ่วะ
โพดเอาปลาเค็งก่อนไอ้วิน เพราะพ่อใหญ่จะโพด น้องนึงจะเอาแหออกก่อน
เบิ่งตัวปลาเค็งครับ
นะ
ใส่กระคุก่อนน้องหนึ่ง
ปลดดึงแหออกก่อน
แหกกันไว้นะครับปลาโดดก็สิมาฆ่าอยู่นี่
จ้า
เพราะว่ามีต่อไปอีกอยู่ครับ ถึงคนคางหก
ถึงๆนี่แต่เก่านี่เป็น10ผุนได้หน่อยวินนอนเลี้ยงกันหลับสามได้คู่ปีเนาะ
แม่น
แต่ว่าเว้นมา2 ปีแล้วจ้ะ
คือผมบอกนะครับว่าให้เพิ่นมาเหมา 3,000 เพิ่นบ่กล้าเหมา มา2-3 คนเพิ่นว่าบ่มีปลาดอกเพิ่นว่า
เนี่ยมึงปลดออกก่อน
แต่ว่าก็เป็นคนกับบ้านเนาะบ่แม่นช่องเพิ่นบ่แม่น YouTube เพิ่นเหมาเนาะ
จ้า
ปลาดุกระวังเด้อน้องนี่
จ้า เอาก็สิดื้อแท้ แน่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  เอามาบัดนี้เอาสิออกแล้ว เขามาอยู่ในสวิงผีกันนะคันดื้อปะนั่น
พี่น้องเพิ่นพากันเล่นสงกรานต์เฮามาเล่นขี้ตมมัน ไปขี่รถเลาะจัก 2-3 รอบในบ้านล้างขี้ตมพอดีจับปลาแล้ว
พอดี
ตัวนี้ปลานาเอา
เอา ตัวนี้ปลาดุกเด้ดิน
ปลาดุกนา
นี่ พี่ มันนี่ปลาขอหน้าตัวนี้ โอ้ปลาดุกก็พ่อปลาดุกเอ้า
ใส่คูแล้วจึงเอาขึ้นไปใส่ถัง
จ้า
200 ลิตรนะครับ ตกใจอยู่ตรงนี้
ตกใจปลา โอ้ย ใช้นอทางออกไป
มาประคอกันเนี่ยไปหันกัน
จ้า ปึ๊บอุ้ย
น่า เหมือนแห้ง <laughs> เต้นออกอีกได้นั่น
นี่เด้น้องนึงก็เฮ็ดจังสีไว้ ปั๊บนี่ เอาปลาขาบแห มาสร้างบาจะไอ้ ถ้าเป็นที่ขี้ตุ่มเต็มหัวดีแท้น้อง
กำพอดีวันหนึ่งหรือกำแตก
จ้า กำพอดีจ้า ตัวนี้กำแตกไอ้วินคู่สิแตก เฮ้ยล่ะ เอา
หมุนอยู่ในกี่ตมแล้วนี่
เอาคือเป็นตะหัวแต่มันปลาเสียพี่น้องมานำหาซอยน้องนึง <laughs> บาทนี่ เอา ปลาเสียไปใส่ละบาท โอ้นี่เด้
<laughs>
นี่
กำมันเด้อ
อย่าสู้อย่าสู้ครูอย่าสู้ครู สู้คู่แล้ว โอ้โอ้ สู้แห้งซ้ำ เอาเอา เอาเอาเอาโอ้โหลงมานี่ตัวนี้อุ้มได้
โอ้ย เอาขึ้นไปเทิงมัน
จ้า
เทิงนี่ไล่บ่พ่อ นี่แน่บ่ครับ ไม่ได้ต้ม ไม่ได้ต้มนะครับคุณพ่อว่า นี่นะครับเป็นปลาขาว ปลาขาวหนานะครับ ปลาเก็ดแข็งนะครับนี่ แผนกตบกุ้งมาท่านมาอยู่นะครับแผนก เอากุ้งเอาซิว ก็จะเป็นคุณแม่คุณยายนะครับ อ่ะขึ้นไปใส่ถังไปเบิ่งปลาจับไว้น้ำหนองนึงเนาะ
จ้า
เอาตัวนั้นมานำหนองนึง <laughs> บางท่านว่าผมคือว่าจับซอยเนี่ยก็จับคือกันเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
แต่ว่ากล่องเปื้อนนะครับปัญญามขึ้นมาจังให้น้องหนึ่ง มาอันนี้ ระวังลงน้ำตัวนี้เด้
<laughs> สูบน้ำตัวนี้เอาอีก สูบน้ำน้ำปลา มัน ไปใส่ถังไงเนาะพระจังสิบ่อันนี้อื้อกัน ล้างเอาก่อนจ้ะ
นี่แหละครับชีวิตปกติน้องหนึ่ง กบอึ่งมือน้องหนึ่งจับคือกันได้ครับ มาสิถือให้
จ้ะ
ล้างออกก่อนน้องหนึ่ง
ล้างไปใส่ถังไงเนาะ เอารถแรกจ้ะ
รถสองนี่ <laughs> พี่รถแหกนี่ในถังใหญ่พี่
โอ้รถสองบอกพี่
เอาไปยังนะคุณมัน
พูดเอาไปใส่ถังพุ่นในวินตัวนี้ถังหัว เอาไปเอารถต่อไป
ใช่ละหมดเลย
หมุดเลยน้ำคุณพอดี
จังมาเบิ่งนะครับ
จ้าไปเอาตัวนั้นออกจากถังตัวนั้นมาใส่หนีหน่อยวินเพราะว่าเขาก็จะได้เอาเมื่อไงเนาะ
แมน เอาขึ้นมาเรียบร้อยครับ
รอต่อไปจ้ะ
เบิ่งตัวปลากัน ครับ ปลาคอใหญ่
คอใหญ่
โอ้ คนไปใส่กับหมูเพิ่นครับ
อุ้ย อุ้ย นี่
หลายกิโลได้ครับนี่ พี่น้องก็เริ่มทยอยมานะครับ สมุนก็หลายเลยครับ
เอาให้วินลงหาจ้ะ
ใบใหม่โลมแห้งเอาเรื่องน้องนึงสวิงอยู่ทางข้างกันละ
เอาโยนขึ้นเลยวิน
เอา
<laughs> เอาสวิงอยู่บ่ เดี๋ยวสวิงให้เด้อ เอาโยนขึ้นเลยจ้ะ อ้าวเดี๋ยวน้องนึงเอาปลาก็ได้จ้ะเอาให้วินหาจ้ะน้องนึงเป็นมือกล่องมันนี่ ปลายังไงวิน
ปลาช่อนนา
พูด
โอ้
อ๋อเอาอีกแล้วเอาอีกแล้ว <laughs> อ้าว อ้าวได้แล้วจ้ะใส่คูเลย หาต่ออีกจ้ะ นี่ ตายได้ปลาคออีกแล้วจ้ะ ใส่ถัง วันนี้น้องนึงสินั่งเป็นมือกล่องเด้อจ้ะมันนี่ <laughs> ปลายังไงวิน ปุ้ยปลาดุกหน้าจ้ะแต่ว่าใหญ่แห้งจ้ะเอาใส่ถังเลย เอ้าพี่น้อง ให้วินจับจ้า
เป็นหางบ่ครับ
คุณน่ะ คูรูเลยจ้า
เดี๋ยวเด้อ
เอาไอ้วิน โอ้ยนั่น โอ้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 เอาคุบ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  คุบใส่กันจ้ะคุบใส่กัน เฮ้ย
เอา
เอา
นี่นะครับ
อ้าว เอาไปใส่ถังจ้าบัดนี้ อ้าว
แตกอยู่นะครับขนาดกำหัว แตกโป้ครับ
อุ้ย นี่จ้า
นี่ในถังสีอีกเนาะ
จ้าในถังสีก็มีจ้า
โอ้ในถังกิโล
โอ้
ไปขึ้นไปเถอะ
เอาจะเอาไปใส่เถิงก็ได้จ้า
โอ้
โอ้ตาตาตา ได้อีกแล้วจ้า
ขอกป้นบูดรุ่นนี้
จ้า ถังเลยวิน พูน จ้าวิธีหากวดใบใหม่เนาะจ้า กวดลงเรื่อยๆจ้า
ระวังมันค่อนข้าง หางหกครับ
แมนจ้า ใบใหม่ค่อนข้างหนาจ้า
ทางไต่ว่าไหนลูกไปหาไอ้ก็ได้ครับเอาทางไล่ทางเถิงลงไปก่อนเนาะ
จ้า หาไปเรื่อยๆรุ่นไปเรื่อยๆจ้าพี่น้อง เอาให้อายหาใจวินกำลังไปจกฟังทางนั้นอยู่ ตัวนี้เป็นโกนใหม่เนาะจ้ะเนาะ
กระดูก
ปลาดุกว่าสันจ้ะ <laughs> มีตื่นพร้อมจ้ะ
กระดูกนิดหน่อย ไปหาใหม่
กำลังหาจ้ะ หาถ้าเบื้องต้นเอาใส่ ถังเลยเนาะจ้ะพี่น้องเนาะ บุกบักบุกบักเลยจ้ะพี่น้องสงสัยสิมีหลายตัวอยู่จ้ะ ตัวแรกผ่านไปจ้ะปลาดุก อ้าวตัวที่สองขึ้นมาอีกจ้ะ อ๋อตัวที่สามจ้ะ นี่ เป็นถ้ำเนาะจ้ะมองนี้เนาะ ให้วินไปสตาร์ทเครื่องอีกแล้วจ้ะ เอาโพงนี้เบิดจ้ะไปลุ้นกันอีกโพงไหมจ้ะพี่น้อง อ้าว
พี่มาเบิ่งพี่น้องเนี่ย
พี่พายเนี่ยพี่น้องยางเบิ้งเลยเนาะจ้ะ คุณ โอ้ยนอนเป็นครูเลย คุณน่ะ บัดจับนี่สิ <laughs> จับใส่ครูเลยไอ้วิน อ๋อนั่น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 นึงว่าตัวละ โอ้ย
แตก
โอ้ย
<laughs>
เอาไหมเอาไหมจับไหม
เอาเจ้าคูเลยจังเบิ่ง
ใส่ครูเลยจ้ะ
นี่ตัวนึง
ตัวที่สองจ้ะ เอาเอาเอาดื้อเลยไอ้วิน
กระดูกแลนออกไปพูดอีกนะ
เอาบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง เอา งามๆเลยจ้ะ เอาใส่คูเลยไอ้วินบัดนี้ อู้สองตัวใหญ่ๆจ้ะ
นั่นยุคขา
ปลาดุกอยู่ขาจ้ะพี่น้อง
เอามา
สิหมุนลงได้นี่ไอ้วิน
เอาไปหาละปลาบูกันนี่
เอาปลาบูกับมีบานนี่จ้ะ
นี่
ใหญ่บ่ไอ้วิน
ปลาบูสิตัว้ปอมๆนะครับ
โอ ตัวใหญ่เติบอยู่หน่อยวินเนาะ
ปลาดุกเอาปลาดุก
เอาปลาดุกบาดนี่ สามปลาเลยจ้ะพี่น้อง เอา ใจเย็นๆเด้อ เอา ปลาตัวที่สามจ้ะ ตัวที่สี่แต่ว่ายางที่สาม <laughs> เป็นปลาดุกจ้ะโหงามๆเลยจ้ะ
มีขี้ต้มเลยนะครับ
จ้า
ลงมาทางนี้เลยปลาดุกก็มีนะครับอยู่ในนี้
โอ้ย เอาไปใส่ถังหน่อยวินเนาะ
ครับ
เอาจับลง
คู่นี้ก็ เกือบ2 โล2 โลกว่าไปจากนี้เนาะ
แมนจ้ะตัวใหญ่หน่อยวินเนาะ
ครับ
งามๆเลยจ้ะ เอาปลายังไงวิน
ไปแล้ว
ปลาดุกบ่ยังมีหนามเนี่ยอยู่เนาะหมองนี้เนาะ
เดี๋ยวจังเบิ่งอีก
เดี๋ยวจังหามาอีกจ้ะ ให้พ่อเทให้จ้ะ อุ้ย ตัวปลาเป็นตอนซ่อนคักจ้ะพี่น้องคุณนะ คุณนะอุ้ยอุ้ย คุณปลาดุกคุณตัวนึง ปลาขาวนี่จะเอาไปแยกออกจ้ะ อ้าวไปลุ้นกันอีกจ้ะ ปลาเฮา ปลาสลิดจะเอาไปปล่อยนี่ สาไว้เนาะจ้ะเนาะ
แม่ละหลานครับ
<laughs>
<laughs> เปรียบเทียบนะครับ ใช้ปล่อยไว้คุณนะครับบ่อเก่าบ่อที่
สูบน้ำใส่แล้วเนาะไอ้วินเนาะ
แม่นบ่อตัวนั้นครับ
จ้ะ
หนึ่งหนึ่งเปลี่ยนคิวกันลงแล้วครับจับปลาอย่างหนึ่งหนึ่ง
นี่ปลาคอจ้าได้แล้ว นำหาปลาเสื่อมก็จ้ะพี่น้องโอ้ยพี่ปลาดุกคัก เอาปลาเสื่อมก่อนปลาเสื่อมก่อน ปลาดุกกินเขา เห็นไหม
ใส่ตัวปลาเสื่อมหนึ่งหนึ่ง
คุณ
โอ้ปลาเสื่อมปลาขาว ปลาเสื่อมกับตัวงามนะครับ
ปลาเนื้ออ่อนเนาะ
พุ่นนะ นี่ครับ
ตัวยัง
ครับลูกหลานก็มาหลายด้วยครับวันนี้
ควบควบ นั่น
จับปลาระวังยางเด้อหำเด้อ
นี่
จับไปเรื่อยๆ ในคู่นี่ปลาดุกบนตรงนึงเนี่ย
ปลาดุกปลาคอก็มี
เอาไปเทหลายรอบแล้วแม่นบ่
แมนจ้า
จังไปเบิ่งอยู่ในถังอีกเทื่อนึง
จ้า
นี่ครับ ส่วนนี้ปลาดุกปลาขาว มะหอยก็มีครับหอยเสรี
ปลาเสียมปลาเสียมปลาเสียม
เก็บปลาเสื่อมปีครับ ครับ ข้องก็จะเป็นข้องยาวแนวนี้นะครับนี่ เห็ดแบบโคกหนองนาโมเดลนะครับอีกจักน้อยแดดๆนี้ ถามมาเบิ่งปลาดุกปลาหยังขึ้นนะครับจะก็สิได้กลับเขาเมื่อในก่อนนะครับกับน้องหนึ่งจักหน่อยนี่เนาะ เอาปลาไปในบ้านครับไปวางตลาด
นี่ปลาคอตัวนึง นั่นนั่นนั่น
โอ้ยหมองน้ำไหลพี่น้องหนึ่งปลายัง
ปลาดุกจ้าปลาดุก ปลาดุกปลาจีเดือดก็มี
โอ้ตักเอาทีเดียวเลย กวาดเลย
อุ๊บ ลงกูจะไปหลางแล้วเนาะ นี่ นี่ไอ้วินตัวหนึ่งหนึ่งเอาคู่ทับไว้อยู่นี่
ใช่ละ
นี่ดี
ปลาคอปะ
โอ้โห นี่
ได้ละ
นี่ดี นี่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 นั่น กินดอกแดก นี่
เบิดคักแล้วน้องหนึ่งบ่เบิดง่ายหรอกเนาะ
บ่เบิดดอก ขี้ต้มคักปะนี่
นะครับก็บ้านก็สิได้ปล่อยน้ำลงไว้อีกอยู่เนาะ
จ้า
เอาไว้ให้ไก่ครับ กับปลาหน่อยน้ำแน่แล้วนะครับ ปลาซิวปลาหยังก็เอาไว้ให้เพิ่นข้างบ่อน้ำแน่ครับ ย่างไปพุ่นละ ขึ้นไปเบิ่งผลงานเลยเนาะมันเนาะน้องหนึงเนาะ ขึ้นไปน้ำทางก็ เห็นแตหนวดเพิ่นนี่ครับคันแดดๆก็สิขึ้นมาแนวนี้
พี่โตมันนี่วิน
ได้ละ ตากก็เชิงจิตมเลยวะ
นี่ ตักมาถึงขี้ต้มเลยจ้า โอ้เขาแล้ว อุ้ยในวัดปะบูบาทนี่
ได้ละ
นั่น
อู้ย
ในปลาบูพร้อมในปลาดุกพร้อม
นี่แหละครับสิอยู่ในตมว่าตมเลิกเนาะน้องหนึ่ง
จ้า
ได้ละปลา
พี่ปลาดุกพี่
ระวังเงียงเด้อ
นะน้องจะมาคอยเฮ็ด เดี๋ยวอยู่ลูกอยู่ ดูปันหัวปันข่วยจะนอกบาดนี่ นี่ อ้าวบาดนี้สิสูบน้ำลบขึ้นแล้วจ้ะพี่น้อง ให้ปลาเล็กปลาหน่อยเนาะจ้ะ
เอาไว้ให้ปลาเพิ่นได้ ทราบผลมา
จ้า อ้าวสูบกลับขึ้นไปเพิ่นจ้า
ระหว่างนี้มาเบิ่งครับ
จ้าเดี๋ยวน้องหนึ่งสิไปเบิ่งเนาะจ้า
ปลาเทนหอกแซวละ
อ้าวมาเบิ่งปลาเฮาโอ้ยแบบหนักเลยจ้าโอ้ย โอ้ย
พาปลาไปเล่นสงกรานต์
พาปลาไปเล่นสงกรานต์จ้ะพี่น้องบาดนี้เอ้าเอ้า
นี่นะครับ
เอามาเบิ่งกันหน่อยวินเนาะ
นี่ให้เบิ่งเลยครับ อะไรนะครับบานสิริผ้าพญามีพ่อพี่น้องออกไปขายแล้วครับ แต่ว่าสิบ่ได้ทายลงเนาะน้องหนึง
จ้า
นี่ครับเบิ่งปลา เอาใส่รถแนวนี้เลยครับ นี่ก็มีเลยครับ
เดี๋ยวจังเหลือกออกให้วินได้นี่นะ
นี่ครับปลาหอยก็มี ตัวนั้นปลาอย่างหนึ่ง
ตัวนี้เป็นปลาขาวปลาดุกก็มีนี่วิน
ครับ ปลาได้ใส่รถไปกับเลยครับมื้อนี้
ปลาสงกรานต์จ้ะ
<laughs>
สิได้เลือกออกเลยจ้ะนี่ ตัวนี้ก็มีคือการผุด
นะครับ
โอ้น
โอ้ปลาเต้นเสียวอยู่นะครับ
โอ้ ปลาหาวแห้งจ้ะพี่น้อง
จับขึ้นมาเบิ้งหนึ่งตัวใหญ่
อุ้ย แห้งมหาศาลเนี่ยเอ้ย
นี่ว่าใหญ่ก็มูมันนี่ อ่ะครับเขาในบ้านกันครับบ้าน
ไปจ้า
ประมาณจักโลกาวันหนึ่งปลา
อุ้ยหลายโลอยู่ได้ไอวินตัวใหญ่ก็หลายอยู่
เนื้อก็หลายได้ครับ
จ้า
ปล่อยน้ำลงไว้เนาะ
จ้า
นี่ครับ
มันนี่ก็สูงการคือกันจ้าพี่น้อง
นี่ก็เจ้าไว้จะใส่ ทางน้ำเปล่าปลาอย่างนี้ก็มีอยู่ครับตากออกว่างั้นเนาะ
จ้า สำหรับคลิปมื้อนี้น้องนึงก็ไปวินพาพี่น้องมาสู่ปลาสาเนาะจ้ะก็ถือว่ามันอยู่จ้ะพี่น้องได้ใส่รถกระบะเลยนะจ้ะเนาะสำหรับคลิปมื้อนี้ถ้ามักก็อย่าลืมกดไลค์ด้วยจ้ะถือใจอย่าลืมกดแชร์อย่าลืมกดติดตามน้องนึงกับไอวินวินนะจ้ะเพื่อสิบ่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะจ้ะเนาะว่าน้องนึงกับไอวินสิพาพี่น้องไปหาหยังแหน่หมันหยังแหน่แต่ละมื้อจ้าสำหรับคลิปมื้อนี้สวัสดีจ้าพบกันคลิปหน้าเด้อจ้า
นี่แหละนะครับ รับคลิปมานี้นะครับพ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาล่ากันโดยบรรยากาศปลาคอใหญ่นี่แหละครับ ปลาคอปลาดุกนานะครับ ก่อนจากกันวันนี้นะครับขออำนวยไว้ใช้พ่อใหญ่แม่ใหญ่พ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาทุกท่าน จงประสบแต่โชคดีโชคหมานอย่ามีโรคภัยหลายใดๆมากำกาย สุขทางด้านร่างกายและก็จิตใจนะครับคิดหวังสิ่งใดก็ขอให้สมความมุ่งมั่นปรารถนานะครับผม ร่ำรวยเงินทองยิ่งๆขึ้นไปนะครับมีความสุขในการเล่นสงกรานต์นะครับ สำหรับวันนี้ครับ ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับผมพบกันมือใหม่ครับ